สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 17 เมื่อวานใครถูกหวยบ้าง มาเลี้ยงเลยนะ ถ้าใครถูกอ่ะ เรายังไม่ได้ตรวจเลย <laughs> ซื้อมาสี่ห้าใบ ลอตเตอรี่ยังไม่ได้ตรวจ วันนี้จะกินข้าวเหนียว ซุปบักมี่ แล้วก็ผักค่ะ มีแตงกับผักเขียว ผักไทร น้องสาวเป็นคนทำ แต่บักมี่เอามาจากอุบล จากบ้านพี่ชุติมา แกมีต้นเนาะค่ะ แกตัดให้หนึ่งลูก ลูกอ่อนค่ะ แล้วก็อันนี้มะละกอสุก เก็บมาจากสวนของเราเอง มากินกับพี่น้องจ้า นี่นะของแซ่บของมักอะ ของอีสาน ลุยเลย ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมง 50 นาทีค่ะพี่น้อง เช้าวันที่ 17 อากาศดีมากเลย ชอบจังเลยอะ ตอนเช้าสดชื่นอะ กลางวันก็ไม่ร้อนมากหรอก หน้าหนาวนี่มันสบายเนาะ อร่อย ซุปขนุน ซุปบักมี่พี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวเช้า อร่อย ผักเขียวผักไทร กินกับลาบอร่อยนี่ อ่อนๆ อยู่เลย แตง กินเสร็จแล้วก็จะเข้าในเมืองค่ะทุกคน ภารกิจเยอะมาก เดี๋ยวก็ไปเซ็นนู่น ไปทำนู่นยื่นนี่ โอ้ย ไม่ได้หยุดได้หย่อน อร่อย ผักไทร ไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ที่มันเกิดมาขมอำลำดีดีเนาะ อ่อมนะพี่น้องเนาะ อ่อมใส่บักหอย ขมอำลำ ผักใส่ ผักใส่ ซุปขนุนเนี่ย แซ่บหลาย เพราะว่าขนุนมันอ่อนพี่น้อง เก็บคาต้น ขอบคุณพี่ชุติมา จะปลูกไว้ของเราต้นเล็กๆนิดเดียวเอง โอ้ย ไม่ใช่ ลูกเล็กๆ ยังไม่โต ชอบ อยู่บ้านคนเดียวค่ะทุกคน <laughs> นอนคนละบ้าน คนละหลัง คนละหลัง น้องสาว หลานชาย มันนิ่มมากเลย เพราะว่ามันอ่อน อร่อย อร่อยมาก ลูกกำลังดี ลูกประมาณนี้แหละ เนาะ ที่เราไปเด็ดเอาอะ อ่อนกำลังดี ไม่อ่อนเกินไป ไม่แก่เลย นิ่ม เมล็ดเขาก็นิ่ม ที่สำคัญอ่ะ เก็บมาจากสวนอ่ะ เก็บมาจากต้นอ่ะ มันอร่อย ถ้าไปซื้อที่ตลาดนะทุกคน ถึงเขาเก็บมาจากต้นมันก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเก็บมาจากต้น ไม่ว่าจะต้นของเพื่อน ต้นของเราเองมันก็อร่อยอ่ะ มันต่างกันอ่ะ รสชาติมันจะต่างกันเลยอ่ะ มันภูมิใจ มันเห็นตอนที่เก็บนะ น้ำร้อนอยู่เลย เพื่อนๆ ครับ เราก็มีแผนมาเที่ยวเนาะ ไปเที่ยว ไปเที่ยว ไปเที่ยวที่นู่น เที่ยวนั่นที่นี่ ไปเที่ยวเสร็จก็ถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ถ่ายเก็บเอาไว้ เรื่องราวของตัวเอง เอาเก็บเอาไว้ดูเอง แชร์ให้เพื่อนๆ ดูด้วย ว่าจะเดินทางไปไหนเราก็จะถ่าย พอถ่ายเสร็จแล้วเนี่ย ก็พยายามส่งออก เพราะว่ามันเต็ม เต็มเยอะมาก ไปอียิปต์ไปจอร์แดนก็ถ่ายเยอะมากใช่ไหมยังส่งไม่ครึ่งเลยนะ โทรศัพท์สองเครื่องอัดไปเต็มเต็ม ทีนี้เต็มเต็มแล้วถ่ายไม่ได้ full store มัน full storage full ก็พยายามที่จะส่งออกไป แล้วก็ต้องใช้เวลาส่ง ไม่มีเวลาตัดต่อ มีแต่เวลาส่งถ่ายจากนี่มานี่ได้หนึ่งวิดีโอ ส่งออกไปไม่มีเวลาแบบบรรยายอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ามันเต็ม ไม่มีเวลาไปนั่งเขียนอะไรบรรยายอะไรเพิ่มทุกคน ขอให้ดูภาพดูแต่ภาพเนาะบางที่ก็อย่างเช่นสมมติว่าไปเที่ยวเมืองนั้นเมืองนี้ดูเอารายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยที่เข้าไปดูในเว็บไซต์นะทุกคนนะแค่นี้เราก็ไม่ได้นอนแล้ว ส่งวิดีโอบางคืนส่งทั้งคืนเลย เพราะว่ากลัวจะหาเจอเรือส่งออก พอส่งออก มันก็ต้องเฝ้าอ่ะ นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าให้มันไป ถ้าเราไม่นั่งเฝ้าอ่ะ จอมันจะสีดำมันจะไม่ไปเราต้องคอยแบบเช็คมัน พอมันไปแล้ว ต้องจัดระเบียบให้มัน เสร็จแล้วก็ส่งอันอื่นอีกมันใช้เวลาแบบหลายนาทีอยู่ต่อหนึ่งวิดีโอเนาะ บางวิดีโอก็สั้น บางวิดีโอก็ยาว แต่ทีนี้อินเทอร์เน็ตอะมันไม่ Data มันช้าเนี่ย มันช้า บางทีก็ไปตรงร้านนู้นอ่ะ มี Wi-Fi อยู่ Wi-Fi ก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่ เร็วกว่านิดหน่อย บางทีเราก็ไม่ได้ไปบ้านนู้นเราก็ใช้ Data บางทีแบตก็หมด แต่คือก็พยายามส่งออก เดี๋ยวเดินทางต่อ ไปเมืองอย่างอื่นอีก เดี๋ยวแบบไม่มีพื้นที่ที่จะถ่าย ถ่ายมาเก็บไว้ทุกคน ตอนแก่เดี๋ยวไปไม่ไหว ไปไม่ไหวนี่แบบ เดินทางมันเหนื่อยนะ ขึ้นรถลงเรือ ขึ้นเครื่องบิน ขึ้นรถลงเรือ โอ้ เหนื่อยมาก แล้วก็จะไปกับทัวร์นะ เวลามีจำกัดนะ กำลังถ่ายอยู่นู่น เพื่อนไปถึงนู่นแล้วต้องวิ่งตามเขา เดี๋ยวขึ้นรถไม่ทัน กินข้าวอยู่นี่ก็ถ่ายทุกคน ไปเจออาหาร อาหารอียิปต์ อาหารจอร์แดน ก็อยากถ่ายไว้ดู อาหารเขามีในหน้าตาแบบไหน อร่อยไหม นี่แข็ง บรรยากาศของกลุ่มทัวร์ของพวกเรา เนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยเต็ม เมมโมรี่มันก็ไม่เยอะเนาะ ก็นั่นแหละทุกคน ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยว <laughs> ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยก็จะส่งนะ <laughs> เดี๋ยวจะกินต่อนะทุกคนนะ เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะ กินต่อนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย